The Void Seeker lies in ruins. What has transpired here?
Zerg, protect the Dark Prelate.
The Zerg in this area should have been eradicated. Stalkers, hurry to the Nexus point nearby and warn our brethren. I must investigate this further.
เอาแล้วใครมาทำลาย Void Seeker ของ Zeratul ซะได้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น
I am the voice of the state thy bidding. The enemy surrounds us. Proceed with caution. We will have to blink across this chasm. We
ผมอยากจะขอขอบคุณคนเขียนเกมนะครับ ที่ทำให้ด่านนี้นั้นง่ายมากๆ และทำให้ผมกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง
Mutalisks, focus particle disruptors upon them. My skills.
ภารกิจแรกก็คือหลังจากที่เราได้ฐานแล้วเขาบอกให้จัดการ Hatchery ของ Zerg ภายใน 6 นาทีหลังจากที่เราได้ฐานซึ่งไม่ยากมากนะ
Zeratul, the Templar stationed here. I can no longer sense them within the Khala.
Is that not impossible? Your kind cannot disappear from the Khala, unless your nerve cords are severed.
Then the impossible has happened. I can no longer sense Artanis. There is only a void in the Khala where he should be.
The shadow moves against us, Executor. Artanis is in grave peril.
You must raise an army and find him. My phase-smith Karax will help you re-establish this nexus point. Zeratul, save Artanis.
โอ้โอ เราจะพูดอะไรไหม ถ้ามันไม่พูดผมจะได้เล่าประวัติศาสตร์ protoss ให้ทุกคนฟัง
Dark Prelate Zeratul, I am Karax of the Khalai caste.
Friend Karax, we must establish this nexus as quickly as possible.
จะพูดอะไรอีกไหม โอเค ก็พวก protoss เคยทำสงครามการเมืองกันนะ แล้วก็พวก Dark Templar เนี่ยก็ตัดไอ้ที่เหมือนผมเปียข้างหลังของมันนั่นแหละ นั่นก็คือคาลานะ พวก protoss มันจะถูกเชื่อมกัน ทำให้เชื่อมทุกอย่าง เชื่อมความคิด เชื่อมไอเดียอะไรอย่างเงี้ย พวก protoss จะไม่รู้สึกเดียวดายหรือเหงาอะไรเลย ไม่รู้สึกอยู่ลำพังเลยอะ มันก็แปลกๆนะ มนุษย์เราไม่มีวันมีความรู้สึกแบบนั้นอะ แต่ว่าคาลาเนี่ยมันเป็นการเชื่อมกันของทางศาสนาด้วยอะ ซึ่งพวก Dark Templar เนี่ยไม่เชื่อ ก็เลยตัดคาลาออก พวกเขาก็เลยไม่เชื่อมกัน แล้วก็ ถูก Conclave อะผู้ปกครอง protoss ก่อนที่ทุกอย่างจะ พังทลายลงใน StarCraft ภาคหนึ่งนะหลังจากที่ Zerg ไปบุกแล้วก็ยึด Aiur จากพวก protoss พวก protoss ก็ไม่มีดาวบ้านเกิดเลยนี่ก็ Aiur ที่เรากลับมายึดนี่แหละ Aiur ก็ พอเข้าใจไหมผมเล่นแล้วก็เล่าไปด้วยรู้สึกเหมือนโอ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย โทษที พวกที่ตัดคาราออกไปเนี่ยก็ถูกเรียกว่า Dark Templar พวกที่ไม่ตัดก็คือ Templar นะแล้วก็ เขาก็ค่อนข้างจะ ดูถูกกันแล้วก็เป็นปฏิปักษ์ต่อกันนะจนกระทั่งเกิดเหตุ Zerg บุก Aiur ภาคหนึ่งแล้วพวก Dark Templar ก็รับพวก Templar เนี่ยเข้าไปในดาวบ้านเกิดของพวกเขาคือ Shakuras แล้วก็ไม่มีการเป็นปฏิปักษ์กันอีกเลยรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพราะว่ามีศัตรูเหนือ เราแล้วก็คงเหมือนคนไทยอะเนาะ เราอาจจะเถียงอะไรกันแต่ว่าพอ วอลเลย์บอลเราโดนโกงเราก็เป็นหนึ่งเดียวร่วมกันด่าอะไรอย่างนั้นที่เห็นคนโพสต์ก็จริงนะพวก Protoss นี่ก็เหมือนกันหลังจากเขาร่วมกันหนึ่งเดียวแล้วเขาก็ให้ Artanis เป็นผู้นำเพราะ Artanis เนี่ยเป็นคนนำพวก Protoss พวก Templar ให้รอดจากการ ที่ Zerg มาบุก อุ้ยผมขอโทษนะผมเล่าไม่ค่อยดีเลยว่าผมเล่นไปด้วย นั่นแหละแล้วพวก Dark Templar มีอีกชื่อหนึ่งก็คือ Nelasim ถ้าทุกคนเห็นแล้วจะงง Prelate เป็นยศของ Zeratul Dark Prelate ก็คือ Zeratul นั่นเองอะไรประมาณนั้น พอเข้าใจเนาะแล้วก็เมื่อกี้ มันบอกว่าไม่รู้สึกถึง Templar พวกนี้ทั้งที่พวก Templar มันควรจะรู้สึกถึงกันได้ในคาราแสดงว่าคาราถูกตัดออกหรือว่ามันโดนครอบงำไปหรืออะไรสักอย่างเอาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าคาราเนี่ยมันเป็นวิธี
Zeratul, the Zerg are moving to attack. Rally your defenses.
โอ้ยิงพวกเดียวกันตายอ่ะเอ้าโอ้โห เมื่อกี้สมาธิหลุดตายไป2ตัวเลยยิงพวกเดียวกัน <laughs> หรือว่าคาราเนี้ยมันจะเป็นศาสนาที่ เอมอนเนี่ยสร้างไว้อยู่แล้ว เพื่อจะคอยครอบงำ Protoss ตั้งแต่ต้นมันเป็นแผนการอยู่แล้วอาจจะเป็นไปได้แปลว่าพวก Dark Templar นั้นทำถูกที่ตัดคารา แต่ผมก็สักวันหนึ่งเนาะมนุษย์เราจะมีเทคโนโลยีที่สามารถรวบรวมความคิดรวบรวมอะไรทุกอย่างเข้าด้วยกันได้ไหม คือถ้าทำได้นะเราจะเข้าใจ จิตใจคนอย่างเช่นไอน์สไตน์โมซาร์ทหรือว่าจิตใจคนอย่างเช่นฆาตกรต่อเนื่องอะไรแบบนี้แล้วเราก็จะไม่ต้องรู้สึกอยู่ลำพังอีกเลยไม่มีปัญหาอยู่ลำพังอีกเลยมันอาจจะแบบไม่มีการเคียงคู่กันก็ได้ถ้าเกิดสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นโอ้โหตายไปเลย Stalker ของโคไม่อยากตายเฮ้ย ไม่ตายโอ้โหเมื่อกี้กดผิดอะ ยังทันเนาะ ถ้าทัน achievement ก็ขึ้นอะ ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะอันนี้ผมเล่นครั้งเดียวน่าจะคิดว่าน่าจะผ่านเลยเพราะว่าด่านนี้ง่ายแล้วมีความสุขมากๆเลยอะ ถ้า ลุกขึ้นกราบคนเขียนเกมตอนนี้ได้ก็กราบแล้วว่าแต่ว่าผมเล่นมุกนี้ไปแล้วตอนที่เล่น Metal Gear เนาะ ที่ Metal Gear ผมจะพยายามทำ No Traces อะที่จะไม่ใช้อาวุธไม่ใช้อะไรเลยสักอย่างเดียวนะแล้วก็มันทำไม่ได้เพราะว่ามี task หนึ่ง task ก็เหมือน achievement นึงแหละ task หนึ่งก็คือต้องจับอินซีตัวหนึ่งอะแล้วเราต้องยิงมันให้ตกลงมาไงผมก็เลยแบบว่าแบงค์ผมขอกราบนกอินซีตัวนี้แล้วระหว่างเล่นอยู่เย็นระหว่างเล่นอยู่ผมก็กราบเลย <laughs> แล้วแบงค์ก็บอกว่าเอ็มจะกราบทำไมเนี่ยก็มุกนั้นเล่นไปแล้วผมก็คงจะลุกขึ้นกราบคนทำ StarCraft ไม่ได้นะต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้กราบพวกคุณนะครับ พวกคุณฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องอยู่ดีเนาะ โอเคมาตั้งใจเล่นกันดีกว่ารู้สึกว่าอธิบายอะไรไปเยอะแล้วมันง่ายอ่ะด่านนี้ก็เลยพูดอะไรสบายๆได้แล้วอธิบายให้ทุกคนรู้ด้วยเผื่อว่าทุกคนยังไม่เข้าใจเรื่องประวัติศาสตร์ของ Protoss เนาะ รู้สึกว่าประวัติศาสตร์สงครามกลางเมืองที่ Protoss สู้กันเนี่ยมันมีชื่อว่า Aeon Strike ถ้าใครเคยได้ยินว่า Aeon Strike คืออะไรนั่นก็คือสิ่งนั้นแหละ
Denier of the Khala! Die!
เห็นไหมเขาเรียก Zeratul ว่าเป็น Denier เป็นผู้ปฏิเสธคาราไงเพราะ Zeratul เป็น Dark Templar ไงเข้าใจไหม
You require my skill.
Zealot มันพุ่งไงเราก็เลยต้องหนีผมไม่รู้ไงว่ามันจะมีตัวอะไรมาบ้างอ่ะผมก็เลยไปเรียกมันมาเฉยเลยถ้าผมรู้ผมก็คอย เก็บกองกำลังให้มีมากกว่านี้ แล้วอีก2 achievement ก็คือเก็บไพลอนแล้วพี่อ๋อไปเอาโพรบมาเฉยเลย รู้สึกว่าเราจะต้องสร้าง20 ตัวเนี่ย ready to serve ง่ายมากเลย achievement เนี้ยหมายถึงด่านเนี้ย
I am the voice.
อยากให้มีด่านเนี้ยเป็นประมาณเนี้ยให้หมดทุกด่าน แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ รู้สึกว่าด่านนี้จะเป็นด่านเดียวที่ยังง่ายแล้วมีอยู่ มีความสุขของผม ความสุขของกะทิอ่ะพูดได้อย่างนั้นดีกว่า ด่านนี้นี่ความสุขของกะทิอ่ะ
I am here in the shadows. I serve. We move unseen.
These zealots have been corrupted. The hybrid must be behind this. Let us move with purpose.
Is the void.
You have not enough minerals.
I am the voice of the eclipse.
There, another void pylon.
I am here. We are at your service, Zeratul. You require my skill.
ผมไม่รู้ว่ามันจะไปเจออะไรบ้างดิ
Minerals.
แต่ผมว่าผมมีตัวมากพอแล้วเนาะ มาสร้างตรงนี้แล้วกัน มันจะได้ไวขึ้น
State thy bidding. I am here in the shadow.
You have not enough minerals.
Reckoning. I am the heart of darkness. Cold is we are. State thy bidding.
ผมกลัวมันจะมีตัวโหดๆ เลยดิ
We are one with the shadow.
ไปเหอะ เสียเวลา
I am here in the shadows. You require my skill. Cold. I am the heart of darkness. I am here in the shadows. Intriguing. Very wise. We move unseen.
ไปแล้วอีกตัวหนึ่ง เสียไปเยอะเลยอะ
Very well. The void hunger. I am here in the shadows.
คือถ้าผมรู้นะ เมื่อกี้ผมจะเอา Zealot สัก 4-5 ตัวก็สบายแล้ว Zealot tank อะแล้วเราก็ยิง นี่ผมไม่รู้ไงมันจะมีอะไรบ้างเนาะ แต่ทุกคนก็คงไม่ว่างเนาะ ถ้าเกิด ด้าเป็นอะไรเนี่ย พูดผิดถูกอยู่นั่นแหละ
Cold is the void.
ถ้าเกิดว่าผมจะเล่นครั้งแรกแล้วมั่นใจว่าผ่านเลย เพราะว่า achievement ที่อ่านดูมันง่ายอะไรอย่างเงี้ย
Voice of State you. I am the heart of darkness. We are one with the shadow. I am here in the shadow. I am the voice of the eclipse. We move unseen. Very wise.
This appears to be the last void pylon in the area.
From the shadows we come.
เมื่อ กี้รู้สึกว่าจะเก็บแร่อันสุดท้ายไปก็เลยขึ้น achievement ได้ละ แล้วก็ได้ไพลอนสุดท้ายพอดีก็ objective ทั้งหมด
I am here in the shadow.
ก็ผ่านแล้ว
Very well.
ให้ความรู้สึกเหมือนภารกิจของเทแรนเลยอะคือรู้สึก
I am the voice.
โอเคอะมีความสุขที่ได้เล่นสนุก Brutal อะไรก็ไม่ได้ยากเกินไป Brutal เนี่ยมันไม่ยากหรอก
Cold.
เพราะว่ามันเป็นคอมไง มันไม่มีความคิดอะพอเล่นกับคนมันมีความคิดยากกว่าหลายเท่าไง มันยากตรงที่ achievement บอกตามตรงเลยนะ
I am the heart.
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงพยายามทำให้พวกคุณเห็นเนาะ จริงๆมันก็ไม่มีความจำเป็นนะที่ต้องทำ achievement นะเนาะ มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่องอะ แต่ว่าผมว่าผมเป็นคนที่อะไรต้องสมบูรณ์แบบอะ ผมก็เลยต้องทนทรมานกับอุปนิสัยของตัวเองนี้นะที่เป็นข้อเสียมากกว่าข้อดี
I am the heart.
You have not enough minerals.
My life for Aiur. With the shadows. I am here in the shadows.
Executor Selendis, I have encountered your missing Templar, but they have been corrupted, as if possessed. Selendis.
Blink เข้าไปหา Immortal อย่าทำนะครับ เมื่อกี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ผิดนะครับ <laughs> Immortal กับ Stalker นี่ มันแพ้ทางไง Immortal ยิง Armor Unit แรง
We are one with the shadow.
Zeratul, I can sense your presence. The Khala is filled with rage. My mind is being consumed.
Artanis, you must hold on. We are coming for you. Your lives are meaningless, purposeless. I grant you salvation. Amon, the Dark God is here, on Aiur. He has wrested control of the Khala. The Templar have fallen. With our nerve cords severed, only we Nerazim remain unaffected. It falls to us to halt this madness, brothers. I seek the path of salvation. We must reach young Artanis. I only pray that we are not too late.
The voices whisper of oblivion, of salvation.
เพราะว่าพวก Protoss เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยพวกเซลนากะไง แล้วเอมอนเนี่ยก็เป็นเซลนากะ เอมอนก็คงรู้เรื่องคาราเนี่ยเนาะ แล้วก็สามารถส่งความพิโรธอะไรมาในคาราแล้วควบคุม Protoss ได้
The Khala, fury, and rage.
พวกไฮบริดก็เลยเรียก Protoss ว่าบุตรแรก เพราะว่า Protoss เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เซลนากะสร้างเป็นที่แรก แล้วเซลนากะคิดว่าพวก Protoss เนี่ยบริสุทธิ์ในทางรูปร่าง แล้วหลังจากนั้นพวกเซลนากะก็ทิ้งพวก Protoss แล้วก็ไปทดลองกับพวก Zerg แล้วคิดว่าพวก Zerg เนี่ยเป็นความบริสุทธิ์ทาง essence ก็ essence มันก็อย่างที่เราเล่น Heart of the Swarm กันนะว่าพวก Zerg เนี่ยจะค่อนข้างจะบ้าเรื่องกลืนกิน essence อะไรมากมายเนาะมันพูดแต่ essence essence กันโดยเฉพาะเดฮากะ
I can hear his whispers.
Fight, Artanis! Do not let Amon consume you!
Unending hatred.
He has corrupted the Khala. Your nerve cords chain you to his will. They must be removed.
This body, all Protoss, are mine. I will shatter this corrupt cycle. You shall not stand against me.
My life for Aiur. The Keystone will guide you to the xel'naga.
Zeratul. Forgive me.
20 ปี บ๊ายบาย Zeratul the growing shadow ก็ได้ทุกอย่าง Unit loss มากไปหน่อยเพราะว่าไม่รู้มาก่อนไม่ได้วางแผนอะไรไว้เนาะ Let's continue.
Phasesmith Karax, I have been looking for you.
Artanis, praise the gods.
Your nerve cords, they must be removed.
It was done by the Dark Templar. I am free of the Khala's corruption. Are there others?
I have saved all that I could. Come, we must escape this world before time runs out.
Escape? How?
The Spear of Adun still rests beneath the ruins of Kor Shakal. Its generators are ancient, but a phasesmith of your ability will know how to bring them online.
The Spear of Adun. I am honored to have the opportunity. This is fortune we cannot ignore.
Indeed. Come, we must go at once.
Hierarch, we are en route to the Spear of Adun. As long as its generators still function, I should be able to bring them online. Once the spear is fully activated, we must flee from this fallen world.